สวัสดีครับวันนี้อยู่ช่อง Teetee อีกแล้วนะครับวันนี้เราจะกลับมาเล่น map Resort Tycoon 2 อีกแล้วนะครับนะ อี พี นี้เป็น อี พี ที่สี่แล้วครับนะวันนี้เราจะมาสร้างรีสอร์ทกันต่อเลยครับวันนี้เราจะมาสร้างเหมือนจะเป็นพวกทางต่อไปทางน้ำแล้วก็จะมีพวกตลาดอะไรนะผมไม่รู้ภาษาไทยมันเรียกผมไม่รู้จะอธิบายไงให้มันถูกแต่ว่าเออปะเพื่อให้ จะได้ดูออกเราจะสร้างเริ่มสร้างเลยเหรอปะเราสร้างถนน มาตรงนี้ มันจะเป็นตลาดน้ำเหมือนซานตาโมนิกา เนี่ย Carnival Pier เนี่ยเออเออ pier ไม่รู้ภาษาไทยเรียกว่าอะไร เขาเรียกว่าอะไรทางน้ำเออซื้อตั๋ว ticket นี่ มา แล้วเราก็มาซื้อ ขยาย Carnival Pier แล้วก็ซื้อพวกเกม นี่ ปั๊บ มีแบบ หมุนวงล้อได้ โอเคเราต้องกดไวๆกดโอเคมา หมุนได้โอ้เกือบได้รางวัลใหญ่ได้เจ็ดสิบห้าโอเค อ่าแค่นี้พอ อันนี้เราสามารถโยนเข้าไปได้หรอ อ่าปุ๊บ อ่าปุ๊บ ปั๊บ เข้าไปนะ ไม่เข้า เฮ้ยเอาไม่เข้าข้างล่างโอเค อืม มี โยนอันนี้ด้วยแบบ อ่ะปั๊บ ปั๊บ ปั๊บโอเคได้ เออประมาณนี้ตอนนี้ยังมีสามเกมเราจะมาขยายเพิ่มกันต่อ อืมผมฟาร์มเงินมาแล้ว ได้ร้อยล้านก็เพียงพอละไม่น่า ขาดมา อันนี้เหมือนจะเป็น roller coaster โอเค มา มาซื้อ roller coaster กันแล้วก็ ซื้ออ่า roller coaster ซื้อป้ายอ่า เป็น roller coaster ไปตรงน้ำอย่างนี้เลยอืม แล้วก็มาขยายต่อเพราะนี่ยังเล็กอยู่มา ปั๊บ ซื้อที่นั่งให้คนมานั่งได้อ่ะมีคนโยนบอลด้วย อันนี้ก็อ่ะซื้อต้นไม้ตกแต่ง มีบาสเกตบอล มี Ferris wheel อ่ะ น่าจะหมดแล้วสำหรับเอ่อเขาเรียกว่า ไอ้ทางน้ำ เขาเรียกว่าอะไรทางเดินตรงน้ำเออประมาณนั้นแหละโอเคอันนี้เราซื้อเต็นท์ ซึ่งก็อ่ะ price dropper อ่ะมีมันขายของอะไรประมาณนี้ข้างในอีกอ่ะ ซื้อเต็นท์อ่ะ price โอเคมาตรงนี้มี neon อ่ะจะได้เรืองแสง โอเคอันนี้น่าจะหมดแล้ว เรามาซื้ออันนี้กัน Carnival Pier ใช่ Carnival Pier อ่ะ เสร็จเรียบร้อยต่อไปก็เหมือนมีตรงนี้มาอีก อันนี้คือน่าจะอัปเดตมาใหม่เพราะผมเพิ่งเห็น อ่ะเป็น second floor อย่างงี้อ๋อเป็นซื้อที่นั่งเพิ่ม โอเค อืม โอเคหมดละอ่ะมีเหมือนมีข้างฝั่งนู้นอีกเหรอแสดงว่ามีอัปเดตมาใหม่เนี่ย ผมว่าผมซื้อหมดแล้วนะใช่นี่น่าเป็นอัปเดตอ่ะอันนี้ก็ second floor กันดีกว่าโอเค อ่ะ ปั๊บ อ๋อ นี่เป็น วี ไอ พี ปั๊บ โอเค โซนนี้หมดแล้ว ต่อไปก็ไกลตรงนู้นเลย โอ้ย รถติด อ่ะ มาถึงตรงนี้เหมือนจะมีให้ขยายเกาะอีก ราคาล้านหนึ่งปั๊บ โอเค เงินเริ่มจะหายไปไวแล้ว อ่ะ ตรงนี้มีนี่เป็นแรมป์แบบโดดลงไปข้างล่างได้ มา Dirt Road ปั๊บ โอเค อันนี้เหมือนเป็นหอเฝ้าดูหรือเปล่า เออ Lighthouse เนี่ย อืม โอเค มา โอ้ อันนี้มันอัปเดตใหม่เหรอ โอ้ โอเค เอาคือมันต้องไล่เก็บแล้วมันยุ่งยากขึ้นอ่ะผมก็แบบเก่าดีกว่า ทำไมต้องไล่ให้มันยุ่งยากเลยอ่ะ มาซื้อ Lighthouse ข้างบนได้มีซื้ออีกหรือเปล่า อ่ะ ตรงนี้มี โอเค หมดแล้ว ตรงนี้มีข้างล่างอีกนิดหนึ่ง อ่ะ ซื้อประตู แล้วก็ นี่ โอเค หมดแล้ว อ่า hover สี่สิบห้าล้าน แพงจัง อันนี้ก็ต้องมี net worth สองห้าสิบล้าน ตอนนี้ผมมีร้อยแปดสิบแปดโอเค ก็อีกไกลอยู่ว่าเป็นรถลอยได้ อ๋อ คือเราต้องมี net worth เยอะๆ เราจะได้ปลดล็อกรถด้วยปะตอนนี้มีร้อยแปดสิบแปดล้านสามแสนโอเค เราลองขับรถลอยได้นี่ดู โอ้ย โอเค ไปกัน ต่อไปสองแสนน่าจะขยายเกาะหรือเปล่า เพราะผมจำได้ว่ามันน่าจะมีเกาะมาอีก อ่ะ ตรงนี้ โอเค ซื้อ bridge ไปอีกฝั่งหนึ่ง อ่ะ มีที่จอดรถตรงนี้แสดงว่าจะมีอะไร entertain เพิ่มเติมแถวนี้ อ่ะ ซื้อ lining ซื้อภูเขา อ่ะ เป็นภูเขา โอเค น่าจะมีอะไร เป็นสวนสนุกอะไรอีกหรือเปล่า อ่ะ เจาะเข้าไปข้างใน อ่ะ ticket booth โอเค แสดงว่าจะมีอะไรข้างในอีก มา อ่ะ เป็น theme park จริงด้วยเป็นสวนสนุก โห อ่ะ มาขยายเกาะอีกสามแสนแล้วก็ อ่ะ เก็บเงินสักหน่อย แล้วต้องมานั่ง โอ้ เสียเวลามากเลย อ่ะ แล้วก็มาขยายเกาะ อันนี้เป็น Desert Mountain อ่ะ มีทะเลทรายด้วย มีพวกไบโอมอื่นละ ซื้อป้าย อันนี้คืออะไร ขึ้นไปข้างบน โอ้โห โอ้โห อะไรเนี่ย โรงงานเหรอ หรือเครื่องเล่น ดูไม่ออก เดี๋ยว อ๋อ มีข้างบนอีก อ่ะ มีให้ซื้อพวกรถไฟ เป็นแบบเครื่องเล่น อ๋อ แบบขึ้นมาแล้วก็ลงไปตูมไปข้างล่างใช่ไหม โอเค หมดแล้ว แล้วก็เป็นข้างล่างต่อ แล้วก็ขยายทะเลทรายไปอีก โอเค แสดงว่าเป็นทะเลทรายใหญ่ เอ่อ ตรงนู้นมีให้ซื้ออีก อ่ะ มีเกาะแบบเชฟด้วย เป็นแบบประดับตกแต่ง โอเคหมดแล้ว แล้วก็มีข้าง หมดแล้วเหรอ ทำไมชี้ไปนู่น อ่ะ แต่ว่ามี land overhang ตรงนี้ ปั๊บ โอเค อ๋อ ซื้อแบบเครื่องเล่นได้แล้ว โอเค เราสามารถเข้าไปนั่งได้แล้ว แต่ว่ายัง เดี๋ยวเราจะไปนั่งทีหลัง ต่อไปคือตรงนู้น ฟรี โอ้ย ไกลเลย แต่ว่ามีตรงนี้อยู่ แสดงว่ามีเครื่องเล่นอีกอันหนึ่ง อ่ะ ซื้อทางมาอีก ปั๊บ ปั๊บ อ๋อ เป็นร้านขายพิซซ่า พิซซ่าเรีย ร้านขายพิซซ่ากลางภูเขา ปั๊บ อ่ะ มีสองชั้นด้วย โอเค ปั๊บ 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 โอเค มีที่นั่ง มีพิซซ่า อย่างงี้ อ่า อย่างงี้ โอเค เคาน์เตอร์ ก็ อ่า มีคนนั่งทำพิซซ่าด้วย อ่า นี่อีก ปั๊บ โอเค ปั๊บ ต่อไปชั้นสองบันไดอยู่ไหน อ๋อ บันไดอยู่อีกฝั่งนึง อ่ะ ซื้อไฟ ก็ที่นั่งข้างนอกชมวิว ธรรมชาติ มาชั้นสอง ปั๊บ ที่นั่งเป็นแบบข้างใน นี่ พิซซ่าพาเลต เป็นพาเลต โอเค จบแล้ว ต่อไปก็ โอ้ย ไกลมาก อ่ะ ซื้อแพด แสดงว่ามีตรงนี้โล่งเยอะมาก ปั๊บ ยู เอฟ โอ มีโชว์ ยู เอฟ โอ งี้ ยู เอฟ โอ Free Fall อ๋อ เป็นแบบ Drop Tower อ๋อ แบบมันจะขึ้นไปมันก็ตกลงมา เออ จริงด้วย มา ยู เอฟ โอ โอเค โห อันใหญ่มาก ก็มี ยู เอฟ โอ ยืนต้อนรับ เอ่อ นี่ด้วย ลูกค้า อ๋อ นี่เป็นปราสาท โอ้โห ยิ่งใหญ่อลังการจัง ปั๊บ ตกแต่งข้างในให้มันดูหรูหรา อ๋อ เหมือนเป็น roller coaster มาอีกแล้วนะ มันต่อมาแล้วหรือมันยังไงนะ Royal Rush โอเค โซนนี้น่าจะ โอ้ยังมีอยู่ นี่คืออะไรนะ Coaster Track อ๋อ คือมันยังวาง อ๋อ วางตรงนั้นอยู่ เลยเอามาต่อเพิ่ม แล้วหมดแล้วเหรอเนี่ย ทำไมมันพาไปตรงฟรี โอ้ย เดี๋ยวมีตรงนู้นอยู่ อ๋อ ซื้อบันไดไปไหนอีกอะ เอามาตรงนี้ ออกมาบนสุด อ๋อ แล้วก็ต่อ โอ้โห สูง อลังการมาก เนี่ย roller coaster ยังไม่เสร็จ มีซาก โอ้โห roller coaster โคตรไกล แล้วไงต่อร้านหนึ่งโอ้บนนั้นอีก มาซื้อ coaster truck โอเค เราต่อเสร็จเรียบร้อยแล้วล่ะ แล้วก็ต่อ coaster cart อย่างนี้ โอเค เรานั่งได้ หมดแล้ว โอ้ย เดี๋ยวมีอยู่ ตรงไหนวะ แล้วทำไมต้องให้เดินไกลจัง โอ้ เกมนี้อ่ะงั้นเรานั่ง roller coaster ไปแล้วกัน ขอลงหน่อย โอเค จะได้ไม่ต้องเสียเวลาเดินไกล ต้องเดินอ้อมโลกมาเลยเหรอเนี่ย มีวิธี โอเค อ่ะ เราไปหน่อย โอ้ my god โอ้ my god ไม่ได้ไกลขนาดนั้น โอ้ย ไกลเกิน ว้าว ต้องเดินไกลอีก ต้อง โอ้ my god อ่ะมา ขยายเกาะ โอ้โห โอเค เราจะไม่ อันนี้อีกละ จะไม่เดินไกลอีกละ จะรถไปติดตัวตลอดเลยมา ปั๊บ อย่างนี้ ซื้อต้นไม้ ก็มีแมนชั่นอีกแล้วเนี่ย House Foundation ใช่จริงด้วย แมนชั่นนั่นแหละ อืม ดูซิบ้านจะใหญ่แค่ไหน โอเคว่าผมสร้างชั้นนี้เสร็จแล้ว ซึ่งดูมีความเป็นบ้านที่หรูดี อ่ะ เป็นบ้านที่หรูจริง มีแบบที่โบว์ลิ่งส่วนตัวตรงนี้ด้วย แล้วก็มีแบบท่าเรือส่วนตัว มีที่นั่งชิลข้างนอกนี้ด้วย โอ้โห เป็นบ้านที่หรูหรามาก อ่ะ มีที่กอล์ฟส่วนตัวอีก โอ้โห เราเล่นกอล์ฟได้ด้วยเหรอเนี่ย อ่ะ ปั๊บ อ๋อ คลิก fast ไม่ใช่รอกด กดไวๆ เออ ไปไหน เอาไปไหนแล้วล่ะ โอ้ เออ ไม่เล่นละ หน้าบ้านเหมือนเป็นวงเวียนแล้วก็มีแบบ อืม มีน้ำพุตรงกลางด้วย อ่ะ มีอีกชั้นหนึ่งซึ่งก็เป็นห้องเรามีตัวละครตัวเล็กตรงนี้ด้วย อันนี้เป็นน่าเป็นยูทูบเบอร์ที่มา มาเล่นเกมนี้มั้งเขาก็เลยใส่ไว้เป็น Easter egg นิดๆหน่อยๆ เอามาขายเกาะอีกเกาะใหญ่มากเกมนี้ อือหือ อ่ะมีเป็น garage อีก อ่ะ ซึ่ง garage ก็ได้รถใหม่มาด้วยคันหนึ่ง แล้วก็ซื้อ garage window โอเคเสร็จละ garage ได้มาด้วยเหมือนเป็นรถแข่ง อ่ะฝั่งนี้เหมือนเป็น helipad อีก อ่ะแล้วก็มีลงมาข้างล่างตรงนี้อีก อ่ะตรงนี้เหมือนจะเป็นร้านขายของ ขายเสื้อชูชีพอะไรพวกนี้ อ่ะมีเจ็ตสกีขายด้วย อ่ะแล้วก็มีบอลลูน แบบไปเล่นน้ำอะไรอย่างงี้ โอเค แล้วก็ โอ้ my god ตรงนี้มีเป็นที่ให้ดีเจมาเต้นเป็นแบบปาร์ตี้ตรงนี้ด้วย นี่ แล้วก็มี firework โอ้ my god อ่ะ มีเจ็ตสกีให้ขี่ตรงนี้ด้วย แล้วก็มีแทมโปลีน ตรงนี้เหมือนมีให้แบบนั่งบอลลูนด้วย แบบ เนี่ย โอ้โห เสียงนี่ดังมากเลยอะ โอ้ย โดนขัง อ้าว ซวยแล้ว โดนขัง โอเค ตอนนี้ผมสร้างเรือเสร็จเรียบร้อย ซึ่งเป็นเรือที่แบบ เป็นบ้านเลย house boat เลย อืม ก็ขับได้ เป็นเรือหรู เนี่ยเพิ่งเคยเห็นน่าจะแบบ น่าจะเป็นอัปเดตใหม่ รู้สึกว่าสนามบินมีให้ซื้ออะไรอีกตรงนี้ด้วย ซิมีอะไรอีก stunt plane อ๋อ เรามี มี อ๋อ เป็น stunt plane โอเค แล้วมีอะไรตรงนู้นอีกอะ เดี๋ยว smoke เลย อ๋อ โอเค เราลองบินไปที่เกาะนี้สิ ทำไมมาอยู่ไกลจัง โอ้ โอ้ มันเป็นเกาะอื่น อ๋อ มันเป็นเกาะอื่น มันแบบ มันเป็นแบบเขาเรียกว่าอะไร คนละสกุลเงินด้วย เออ งั้นเอาว่าเดี๋ยวนี้เรามาสร้าง อี พี หน้ากัน มันมีอะไรข้างล่างตรงนี้อยู่เดี๋ยวลองไปดูก่อน อ๋อ elevator อ๋อ เปลี่ยนใหม่เป็นลิฟต์ อ๋อ มีเป็นลิฟต์ไปข้างล่าง อ่า โอเค มี เป็นอะไรอะ อควาเรียมเหรอ เหมือนครั้งก่อนอะ งั้นเอาเป็นว่าอันนี้เดี๋ยวเรามาสร้าง อี พี หน้าด้วยกัน เพราะว่า อี พี นี้มันก็ยาวแล้ว เราสร้างมาเยอะแล้วเลย เราสร้างเกาะใหม่มาอีกเกาะเลยอะ แล้วก็สร้างพวกสวนสนุกอะไรพวกนี้ เยอะแยะมากมาย ซื้อบ้านหลังใหม่ หลังหนึ่งหลังสองหลัง อืม เอาเป็นว่า อี พี นี้ก็จบเพียงนี้กัน ถ้าใครชอบก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe และกดกระดิ่งให้ด้วย สำหรับวันนี้ก็ต้องขอจบเพียงนะครับ บ๊ายบาย โอ้ เงินหายไปเยอะด้วยเพิ่งเห็น เหลือ สิบแปด ล้านเอง ตอนแรกมีตั้งร้อยล้าน